อายุประมาณเลยบอรถ
ปห้า
ปห้า เออสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับก็อยู่กับต้น Channel เช่นเคยครับ นะครับ เด็กครับปห้าครับ ขับรถเกียร์ครับ เอ๊ ขับแบบ ขั้นเทพเลยฮะ ยกมือบอกว่าให้ช้าลงหน่อยฮะ ก็ ใกล้จะเต็มแล้วครับงวดหน้านี้สงสัยจะเอาไปเทก่อนครับ นะครับมีรถอีแตนรอ รอขนอยู่ครับ ข้าวนาปรังครับสวยมากเลย ก็วันนี้ปิดเรียนครับก็เลย มาช่วยพ่อขับรถครับ แหมใช้ได้เลยครับ ต้องอย่างนี้ครับต้องปั้นตั้งแต่เด็กครับ ปห้าครับปฐมวัยครับผม น่าเต็มแล้วครับเสียงเตือน
ปากเก่งอยู่นะ
เบิด กุนเจ้ารายจ้ะ อ๋อนี่ครับแจนครับ เราใส่ ใส่ข้าวครับ มาดูอีแตนซิว่า มียังไงยังไงบ้าง โอ้ โอ้เครื่องสิบสี่แรงครับ โอ้ ดูหน้าตัวนี้ครับบี้เลย เดี๋ยวจะชนอะไรมาจุเลยโมตา จะจุเลยโม
รุ่นน้ำเว้ย
จุเดิม
เว้ยไปช่วยไปช่วยบอลรถวิ่งเวน
ชนต้นไม้เงี้ย
ได้เร่งเครื่องเว้ยไปช่วยบอล
ตาเกียร์ไอ้มูล โอ้ มีเกียร์ หนึ่งตัวครับแต่ว่ามี slow ด้วยครับเนี่ย แต่เกียร์อย่างนี้น่าจะเป็นของ Mazda ครับจะมี slow ในตัว ใช้ได้เลย ชนต้นไม้มาครับ บี้เลยบิดเลย แม่ ฝีมือฉกาจจริงๆครับ ก็ไม่ใช่ว่าเด็กจะทำไม่ได้ทุกคนนะครับก็ต้อง มีการเรียนรู้ครับต้อง อันดับแรกเลยต้องใจรักครับ ไม่งั้นก็ทำงานแบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่า ทั้งฝุ่นทั้งแดดแล้วก็ร้อนด้วยฮะ แต่ใจไม่รักนี่ทำไม่ได้ครับ แต่เด็กคนนี้ครับสุดยอดเลย อ่านี่ครับ ก็ มากับปู่ครับวันนี้ จะช่วยปู่ขับครับผม โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไม่รอไม่รั้งเลยครับ ใจถึงซะด้วย ก็นะครับ ถ้าวนตามคันนาก็จะให้ปู่วนให้ก่อนครับ ก็ ยังไม่ถนัดครับ ต้องให้ปู่วนให้ฮะ โอ้ข้าวสวยจริงอะ เอาวนเองไม่เป็นนะ มันติดอะไร เดี๋ยวสิ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินถามก่อนติดตรงไหน โอ้ติดตรงคอยังไม่ถนัดเท่าไหร่ โอ้ยต้องลองสิ นู่นนานุ่นลองวนเองเลยเด้อ ไม่ลองเคยทำเป็นนี่ โอ้วัว เห็นโอ้โหเห็นซี่โครงเลยวัว โอ้ยได้หญ้าได้หญ้าข้าวหอมๆ
มันชอบติดอย่างนี้เหรอ
ข้าวข้าวมันหนา
สายสายพานมัน หย่อนหรือเปล่า
ไม่มัน
โซ่มันหย่อนหรือเปล่า
มันออกเป็นยอ
หรือข้าวมันหนา
ต่อมัน
ข้าวมันหนา
ฟางมันหนาเนาะ
มันมันเข้าไปเยอะ
มันบางทีมันก็ไม่ตัด บางที แก้บางทีมันแก้ไม่ได้ลงไปเรือเลย
นี่ครับข้าวติดคอครับ ข้าวเข่าค่าคอ อ่าได้แล้ว
เยี่ยนะเรียบร้อย
อ๋อถ้าปูวนให้รอบนึงแล้วก็ไปขับต่อ เรียนปอะไรนะปห้านี่ปห้าตัวแค่เนี้ยนะ เรียนอยู่โรงเรียนไหน
โรงเรียนบ้านบุ
บ้านอะไรนะ
บ้านบุ
บ้านบุอ้าวอยู่บ้านบุนึกมาอยู่เขาโคก ได้ข่าวโรงเรียนบ้านบุสาวสวยๆเยอะนี่ ครูสวยๆเต็มเลย ก็มีถึงมหกไม่ใช่นี่
ไม่ถึงไม่ถึงปหก
เอ้า มันมีมหนึ่งถึงมหกด้วยนี่
นี่ค่ะ
อ๋อ ถือไม้ไว้ทำไมนี่
ไม่ไม่รู้
ไว้ตีหนู เอาไว้ไล่หนู นี่ให้คุณปู่วนให้สักรอบหนึ่งก่อนครับ แล้วก็ขึ้นขับต่อฮะ โอ้วัวเป็นฝูงใหญ่เลยฮะหนู นี่ฝั่งนี้ควายอะ ควาย รถ รถคนจะใส่กี่อุ้ม สามอุ้ม ดะมันอุ้มดะ
ได้สองอุ้ม
ดะมันใบอุ้ม
บ้าน ได้มั้งอันนี้ เฮียน่าจะมัดเฮียให้
บัด
ไป มัดเลยเฮียน่าจะบ้านไป
มดตะมดนี่นี่
บ้าน
อย่า มึงมามาอุ้มได้
มาอุ้มปีเตรนี่ การนี่ปีเตรนี่ก็มาอุ้มดีไหมนะ
มาเสรซีเกร
สักหน่อยเดี๋ยวหน่อยดีมา ไปปีดี
อืม
ปี กะกะมาอุ้มดีมาอุ้มดีมาไป ราไปอุ้ม
ว้ายลมเย็นอากาศดีครับวันนี้ ก็ข้างหลังผมจะเป็นเขาก็คนหาดอกกระเจียวเต็มเลย ก็ ไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่ถ้ามีฝนมันก็จะออกเยอะอยู่ครับ ก็ไม่มีฝนครับแต่ถึงหน้ามาแล้วมันก็ออกครับแต่ว่าดอกมันจะไม่สวยเท่าไหร่ โอ้โหสกัดเต็มแล้วโอ้ อาสปูอยู่นี่ อาสปูสมี สปูสมี
ผม
แล้วเรามวยบินกลมมันได้เลยเลิกคลองเลยรถลมมันรถจ้องมันได้วิ่ง
เจ้าวินุยนาบาส
ฮะ
วินุยนาบาส
เตเวียมานุเวียนุสงัดจึง
เจ้าเจ้าตู้ตอนคืนคืน
ก็ไปสงอมให้หนู โอ้หัวเต็มเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ